เขาทะนานตั้งอยู่ชายฝั่งอันดามัน ที่บ้านมะหงัง ตำบลทุ่งบุหลัง อำเภอทุ่งหว้า เนินเขาสูงชัน มีธรรมชาติสวยงดงาม มีสำนักสงฆ์และสุเหร่าสำหรับปฏิบัติธรรมของชาวไทย และชาวไทยมุสลิม ภูเขาแห่งนี้มีตำนานเล่ากันมา มีตายายสองคนนับถือศาสนาพุทธ ตั้งบ้านเรือนอยู่บ้านพระม่วง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีลูกชายหนึ่งคน เป็นบุคคลที่ลักษณะดี อยู่มาวันหนึ่ง มีเรือสำเภาของพ่อค้าต่างชาติ ได้นำสินค้ามาขายท่าเรือกันตัง ทั้งสามคนไปชมสินค้า ขณะชมอยู่นั้น นายสำเภาได้เห็นลูกชายตายายน่ารักและน่าสงสาร ขอเป็นบุตรบุญธรรม สองตายายจึงยกให้เพราะเห็นลูกชายจะได้อยู่สุขสบาย นายสำเภาขายสินค้าหมดจึงออกเรือพร้อมบุตรบุญธรรม นำสินค้าไปยังที่ต่างๆ จนร่ำรวยเป็นเศรษฐี เด็กชายที่นำมาเลี้ยงมีความสุขในกองเงินกองทอง ลืมคิดถึงสองตายาย ไม่ได้กลับบ้านมานาน เล่าเรียนหนังสือให้สมได้ดี ครั้นโตขึ้นก็แต่งงานกับลูกสาวนายสำเภา อยู่กินอย่างมีความสุข ฝ่ายภรรยาคิดถึงพ่อสามี รบเร้าให้ไปหา สามีจึงพยายามบ่ายเบี่ยงหลายครั้ง แต่ทนการรบเร้าของภรรยาไว้ไม่ไหว จึงส่งข่าวให้สองตายายทราบล่วงหน้า ฝ่ายสองตายายทราบข่าวก็ดีใจมาก บอกเพื่อนบ้านญาติมิตรให้ทราบ จัดที่รับรองพอใกล้ถึงเวลากลับ สองตายายฆ่าหมูหนึ่งตัว เพื่อเลี้ยงรับรอง ครั้นถึงเวลาที่ลูกชายกลับ สองสามีภรรยานำเรือมาจอดที่ท่าเรือกันตัง ส่งลูกเรือไปสืบดูสองตายายมาหรือไม่ จึงชวนภรรยาขึ้นไปหา ลูกชายเห็นสองตายายจน ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นบิดามารดา จึงหันหลังกลับ ฝ่ายยายพยายามดึงแขนลูกไว้ ลูกชายดิ้นรนหนีไม่ได้ แม่เกิดความเสียใจมากถึงกับสาปแช่งว่า หากเป็นลูกชายของตนแล้ว ขออย่าให้ออกจากฝั่งไปได้ ขอให้มีอันเป็นไปต่างๆนานา แต่ไม่ลืมหมูย่างไปวางไว้ที่เรือสำเภา ขณะที่ชุมชนวุ่นวายอยู่นั้น เกิดพายุใหญ่พัดมาทำให้เรือสำเภาแตก สิ่งของกระจัดกระจายลอยไปในทะเล ในที่สุดมีผู้เฒ่าเล่าว่า เรือสำเภากลายเป็นเกาะเพตรา สายสมอเป็นหินสายสมอ ตะบันผ้าโพกหัวมุสลิม เป็นภูเขาบัน หมูย่างเป็นเกาะสุกร เครื่องตวงสินค้าในเรือ เป็นภูเขาป้อย ภูเขาแล่ง ภูเขาทะนาน เมื่อ 70 ปีที่ผ่านมา ภิกษุรูปหนึ่งมาจากพัทลุง มาปักกลดและสร้างสำนักสงฆ์ขึ้น และสร้างรูปปั้นไว้รูปหนึ่ง นิทานเรื่องเขาทะนานให้แนวคิดดังนี้ เป็นคติเตือนใจชนรุ่นหลัง เรื่องความกตัญญูกตเวที การได้ดิบได้ดีแล้วลืมบ้านเกิดเมืองนอน การเป็นลูกเนรคุณ ไม่รู้จักค่าน้ำนม การที่ผู้ใหญ่สาปแช่งถือเป็นเรื่องจริง